แกะออกแล้วห่มแม่ห่มเลยเด้อ
โดยได้ของได้ก็ขอบบุญขอบคุณลูกหลานนี่เด้อแม่เด้อเนาะอวยชัยอวยพรให้เพิ่นแน่
ทุกคนเด้อ
เลย
ดีไม่แห้ง ให้ขาให้คายได้ดีดีดีเด้อ
นี้ให้กว่านี้
โดย
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีมาใช้ไผ่ใหม่ผูกแขนมาเยอะลูกเอ้ยแม่ผูกแขนตอมหอมแขนเมียน นี่แล้วดำดินมาหอดหลอดผ้ามาถึงเอ้ย แล้วให้อยู่เย็นเป็นชุขเด้อตลอดปลอดภัยไป
ผูกเฮานี่แม่ไผสิผูก
ได้เด้ได้เด้
มีผู้แพง
ได้ได้พุงให้เพิ่นน่ะพุงให้เพิ่นน่ะ
ให้เจ้ามีอยู่อายุยืนยานมันพันปีบ่หอยป่วยให้เจ้ารวยแต่แบ่งไหลเข่าชัยถงองค์เจ้ามันยืน
สาธุเนาะ
สองร้อยปี
สองร้อยปีได้เหรอ
เอา
เอาไม่ต้องร้อยพี่สุขภาพแข็งแรง
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าเด้อน้องพ่อพี่น้อง ตอนนี้นะทั้งบ่จิตเองเนาะพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านดงกระเตียวน้องพ่อพี่น้องแม่แล้วเนาะหลังนั่นน้องพี่น้อง พามาอยู่หันเลยคุณ <laughs> ตั้งเขาอยู่หันเลยเนาะ
ใช่ป่ะ
พุ่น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 แม่แล้วทั้งไหนแม่ <laughs> โดยน้องพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็พาทางทีมงานได้เพิ่นมาเด้อมื้อนี้เด้อเนาะทาง พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นพุ่นแหละเพิ่นได้เอาของมาให้พี่น้องของมาให้ทาง โรงเรียนเนาะและก็ ครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นอีกแน่มื้อนี้ก็แบ่งไป สามสายเนาะพ่อพี่น้องบ่าวแสนบ่าวต้าเพิ่นแยกทางกันไปพี่น้องมื้อนี้ทางบ่จิตเองมา คนเดียวเนาะ แล้วก็มากับทีมงานอ้ายเพิ่นนั่นแหละ โอเคสำหรับพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะสิถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ดีใจแฮงพี่น้องทางบ่จิตเองก็ได้มีแต่ว่าขอบคุญขอบคุณทางทีมงานอ้ายเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่า ตั้งใจเนาะ มาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็โอ้ดีใจนะพี่น้องซาบซึ้งแฮงโอเคพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตเองอ่าสิถ่ายบรรยากาศก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอเคเด้อเดี๋ยวทางบ่จิตเองสิถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อเนาะ โดยโดยสบายดีสบายดีเนาะ อืมยก โดยโดย
มัดให้
โดยโดยเอาให้สบายดีได้เด้อ เออ
เอาไปลังเขาไอ้ข้าวสารเอาเอาข้าวสาร
อืม
ไปแล้ว
โดยโดย ไม่เท่า ไม่เท่าได้ยินจะบ่ เอาสบายดีนะ
สบายว่า
เป็นจังได๋ดีใจบ่มื้อนี้
โอ้มีน้ำมี
โอ้โดย โดย เอาว่าแล้วก็มาต่อพี่น้องเอ้ย อี พี สองเนาะอ่าว่าแล้วก็ผมกินนี่ก็มาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้ก็อ่าทางทีมงานอ้ายเพิ่นก็มาแล้วเนาะแจ้งทางในบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะในบ้านเพิ่นก็ว่าบ่อ่ามาให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นโลดเพิ่นว่าปาโต <laughs> โอ้เบิ่งเบิ่งมีของอีกแน่พี่น้องอืมอืมอืมเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้สองยาย
<laughs> หมู่เพิ่นเนาะหมู่เพิ่นแม่นแต่จริงๆเพิ่นอยู่คนเดียวเด้อ
โอ้ยายอยู่คนเดียว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
หลานไปใส่มัน
อืมไปไปแล้วเนาะ
เรียกเฮ็ดงาน
อืมคือบ่อยู่แล้วหั่นนะอืมแค่บรรยากาศรอบๆเลยแหละพี่น้องอ่าเต็มที่เนาะ
มีอะไรอีก
เบิดแล้วบ่ยังบ่อืมมีเกือบแล้วมีแน่โอ้โดยโดยเอ้าบ่จิตก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องอ่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้องบ่เคยแน่เนาะบ่เคยแน่จังใดก็อ่าเต็มที่บ่จิตเองก็ได้เนาะพ่อพี่น้องอืมคือทางง่ายๆเพิ่นมาก็
อะไรไอ้ดำๆเนี่ย
ตัวนั้นมันเม็ดดำๆอยู่
อ่าครับ
ปุ๋ยบ่
<laughs> โดยโดยโดยเอิบ
ไปฉีกหน่อยให้แกเลือก
โอ้โดยโดยโดย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าบ่
ให้เลือกเอาเพราะว่าไปหลายหมู่บ้าน
โดยโดยโดย เอาขออนุญาตเด้อ
เอาหลังเลือกให้แก
ก็เลือกให้แก
โดยโดยโดย
สองคนก็สองชุดก่อนเพื่อแกใส่ไม่
เด้อขออนุญาตเด้อเนาะอืมโอ้นี่เด้
เผื่อแกให้คนอื่นด้วย
อืม
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเรามัดมัดเราไม่รู้อ่ะยกไปให้แกเลือกแกเลือกสวยๆเนี่ยยก
โดยโดยอ่ะโอเคเด้อ
อันนี้ไป
โอ้
แกเลือกเอา
ไปไปเลือกเลยเด้อ
ไปเอาเลยถ้าถ้าถ้าไม่ใช้ก็ให้คนอื่น
<laughs> มักเลยเลยเนาะไม่เท่าเนาะ
ก็อันนี้เอามามอบ
โดยโดยโดย
ไป
อ่ะพวกเรามายืนมามอบ
โดยไม่เท่ามาพี่เด้อ
โอ้ยโอ้ย
มาได้จะผูกแขนเด็ก
อืมจะผูกแขนบ่แล้วก่อนจังผูกแล้วก่อนจังผูกอ่า
เขาจะผูกแขนให้
เออ
แล้วว่า
เอาแม่แม่ลงมาทางนี้
ลงมาก่อนเนาะ
นี่แม่นั่งตรงนี้ก่อนดีนั่งตรงนี้นั่ง
เออ
ขาลงตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เออ
ก็ศิลปนังกระหม่อมดอก
เออ
เออ
เอามา
โอ้
เอามามา
โดยโดยโดย
มานั่งเทิงก่อน
โดยโดย
ก็เป็นอย่างบ่อ่าจัด
มาแบบไวๆเลยเนาะพ่อพี่น้อง
แม่มอบทั้งหมดเลยนี่ทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งหมดเลยเนาะ ໂດຍໂດຍ
บอกเลยบอกเลย
เล็กๆน้อยๆ
ได้
คณะของ
โดยโดย
อย่างน้อยก็ได้มาเยี่ยมแล้วนะมอบอุปกรณ์เครื่องครัว
โอ้
ดีดีให้ทุกผู้ทุกคนสาธุ
สาธุสาธุ
อย่าจนอย่าจะอย่าอย่าไข่
เออสาธุบ่เจ็บบ่โชค
อย่าเจ็บอย่าจน
เขาเรียกโซใช่ไหม
โซเนาะเจ็บไข้ไร้ป่วยอันนี้โซ
ตกงั้นเรารีบไป
เออฝนตกเนาะ
ตกอะไร
ญาติ
นี่เอาไปคืนใช่ไหมเออ
โอ้
บ่มีผู้ใดอยู่นำ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกแจกพี่น้องก็ได้
ขยายไป
ให้แกแจกพี่น้องไม่เป็นไรมีเยอะอยู่
เดี๋ยวยายยายอันนี้ไปอันนี้เอาไว้หมดเลยใช่ไหม
เออ
โดยโดยโดย
เออเมื่อกี้เอาไว้ไปหมดเลย
โดยโดย
คุณยายไปแจกญาติพี่น้องเด้อ
โอ้
มาม่า
โดยโดยโดย
ได้กินนะปลากระป๋อง
นี่กระปากระป๋องน้ำแน่เนาะถ้วยจานน้ำแน่
ทุกอย่างเลย
โอ้เนาะ
สบู่แฟบยาสีฟันหวดกะละมัง
อยู่ได้กิน ผ้าห่ม
เล็กๆเออ
หมดเลย
โอ้ยเนาะ
เกลือเห็นไหมเกลือ
อันนี้อันนี้ยา
ยายาสามัญประจำบ้านโดยโรงพยาบาลมุกดาหารนะสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลมุกดาหาร
โอ้
มีอะไรก็
ร่วมบริจาคมายายาปวดท้องปวดท้องยาแก้ไข้ยาแก้ไอ
อืม
นี่พารารักษาทุกโรค
ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
ยาหมองยาแมง
ยาหมอง
ยาหมองยาแมงมาแบ่งกันทา
โดยโดย
อนุเคราะห์ทุกอย่างอนุเคราะห์จากสหกรณ์ออมทรัพย์นะสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ที่ร่วมบริจาคมาแล้วก็สหกรณ์
โอ้
ร้านค้า
โอ้
ชุมนุมสหกรณ์ร้านค้าแห่งประเทศไทย
โอ้
โดยรองศาสตราจารย์ดร
โอ้
วิสิตศักดิ์นำทีมมาแต่ว่าท่านไป
อันนี้นะผงนัว
ผงนัวชูรส
โอ้โอ้เนาะ
กินเป็นหรือเปล่าเป็นไหม
เป็น
เป็นเนาะ
มักของมักแมนบอแม่เนาะ
เลยเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
แปรงสีฟันกับยาสีฟัน
ยาสีฟัน
โดย
เยอะๆครับวันนี้อะไรวันอะไร
โดยได้ของได้กะแมนผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าห่มต้องแกะออกนะ
มาม่าน้ำอีเน่เนาะพี่น้องยำยำเนาะ
นะแกะออกแล้วห่มแม่ห่มเลยเด้อ
โดยได้ของได้กะขอบบุญขอบคุณลูกหลานนี่เด้อแม่เด้อเนาะอวยชัยอวยพรให้เพิ่นแน่
ทุกคนเด้อ
เลย
ดีมีแห้งค่ะให้ขายเลยได้ดีดีดีเด้อ
<laughs>
ยายเอ้ยมาขอบคุณ
มาเด้อเนาะแม่เฒ่าเออ
มาเพิ่นจะผูก
โอ้จะผูกจะผูกแขนให้
เพื่อนนั่น
หมู่เพิ่น
แบ่งกันแบ่งกัน
เอามาเลยแม่
ให้ไผ่ผูกแขนมาผูกให้เพิ่นด้วยฉัน
แขนเอา
ให้ผูกแขนดูอ้าว
หลายคนขึ้นไปมันแน่น
ไม่มีแล้ว
อ่าผูกนี่ก็บ่เป็น
ดีใจบ่แม่เฒ่าดีใจบ่โอ้ถ่าอยู่ได้เนาะของถ่าอยู่เนาะ
ให้แม่อีกร้อยหนึ่งทางนู้น
โอ้แม่เฒ่าเพิ่นแม่นบ่แม่เฒ่าแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
เอ้า
มาผูกมาผูกคนละก่อน
โดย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 
เอ้าเข่ามันบ่มี
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังแม่
อืม มีหยังอันนี้ น้ำอ้อยบ่
แม่เท้าเอาแม่เท้า
ดีแม่
แม่เท้า
โดย
มันมา
โดยสาธุนะโดย
ให้มันยืนทุกคนทุกคนเด้อจ้า
โดยโดย
เด้อจะเดินขึ้นกว่าจะหลังเด้อ
มา
โดย
มา
โดยโดยหาผูกแขนได้เนาะแม่เฒ่าเพิ่น อืมโดยโดย อันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำอ้อยเด้น้ำอ้อยที่ว่าได้ได้ได้มันหวาน หวาน
ของขลัง แผ่นศิลาจารึก
ผูกได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ไป
เออได้ไปนั่นนะอ่ามา
มา
มาผูกแขน
อวยพรแบบงามๆไปเด้อแม่เฒ่าเด้อ เอาพี่น้องเนาะเนาะดีมุกดีใจหลายหลายมื้อนี้เนาะ เออ น้ำอ้อย อ้อยที่ว่าเฮ็ดเป็นแผ่นๆเนาะ
มา
เออเบิดเลยบ่มาเด้อมาเด้อเนาะ เอาคำอวยพรนำผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ
พันปีเห็นเธอหนึ่งให้เจ้ายืนยันมันพันปีบอกให้ป่วยลูกเอ้ยให้เจ้าลูกแต่แบ่งเงินเข้าใส่ถุงเด้อ
โดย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 
แล้วตั้งแต่นี้วันนี้
มา
โอ้ได้ได้ได้เนาะ เด้อ
ของลำไย ทางเนี่ย
อืมอยู่ดีมีแห้งเนาะอืม
มา
โดยโดยโดย
ดี
เดินทางปลอดภัย
ๆเอารางวัลที่หนึ่งนะ
โดยสาธุอ่ะไม่เท่าใครเด้อเด้อ
ขามันขาดีลอยขวัญก้อย
อ่ะยังอยู่ยังอยู่เอา อ่ะมามาโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วมา เห็นบ้านเมืองกับว่าชี้แล้วพ่อแม่มาเห็นก็ดีถกหญ้าปากมอง ให้เยี่ยมลำขับคอยให้ดูลำดูแลให้มีความสุขกายสบายใจองค์จะวูมัน สามร้อยปี
สาธุ
แม่เท่าใครเด้อ
แม่เท้า
มา
พอดีมากเลย
ต้องรับไข่เลย
รับไข่แล้ว
ไปแล้วพี่น้องท่านน่ะเนาะ
กว่านี้ให้กว่านี้
โดย
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีมาใช้ไผ่ใหม่ผูกแขนมาเยอะลูกเอ้ยแม่ผูกแขนตอมหอมแขนเมียน นี่แล้วดำดินมาหอดลอดผ้ามาเอ้ย แล้วให้อยู่เย็นเป็นชุกเด้อตลอดปลอดภัยไป
ผูกเฮานี่แม่ไผสิผูก
ได้เด้ได้เด้
มีผู้แพง
ได้ได้พูดให้เพิ่นนะพูดให้เพิ่นนะ
ให้เจ้ามีอยู่อายุยืนยานมันพันปีบ่หอยป่วยให้เจ้ารวยแต่แบ่งไหลเข่าชัยถงองค์เจ้ามันยืน
สาธุเนาะ
สองร้อยปี
สองร้อยปีได้เหรอ
เอาเอาไม่ต้องร้อยพี่สุขภาพแข็งแรง
<laughs>
สองร้อยสามร้อยพุ่นแหล้ว
ได้เบิดแล้วบ่
ไปใช้มาใช้ได้ไปทางไหนก็ให้มาเห็นหน้า
โอ้
เออเขาบ่บ่เอาใช้เนาะโอ้ยอยู่ท้อง
มันจะว่าไปแวะ
เออ
โดยพี่น้องเอ้ย
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาคนเจ้ามาโอมาเยอะลูกเอ้ยบ่ได้ก้มหน้าอยู่ใดไงมาอยู่เป่ามาเทิงผ้าเทิงบนในลูกเอ้ยหมู่เจ้าบ่ได้ย่างในลูกเอ้ยมาตามอากาศและก็เย็นเนื้อเย็นกายสบายเออมาเมืองลาวนี้
โดย
อืมให้ลูกมาเบิ่งมาแยงอาชีละถกยากปากหมองก็ให้ลูกลำคอย
โดย
เบิ่งพ่อแม่
ไปกินเริ่มบักดา
ไปใช้มาใช้เป็นโอ้
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
เต้าขวัญแข็ง
เบิ่งเอาเสียเด้อว่าสิแล้ว
มายกขาลอยๆขวัญในก้อยตีมือพร้อมพำองค์เจ้าโหมมัน
โดยโดยโดยแม่
สองร้อยปีจัง
โดยสาธุเนาะ
มันไม่ให้เพิ่นผูก
ได้เด้แม่ผูกได้เด้นี่อืมอ่าตัว
กลับก่อน
เป็นจังไดกลับเลยบ่บัดนี้กลับเลยบ่
ว่าไป
โอ้
ครอบครัวอื่นอีก
เบิดเด้เด้เนาะอืม
ผมผูกแล้ว
อืมโดยโดยโดย
ผูกอีกเลย
ฮะผูกอีกแม่นบ่
บ่แม่เท่าเห็น
ผูกเฮาไว้ผูก
เออ
ยายยกขึ้นบ้านไว้ไหม
ได้อยู่บ่
ไว้ก็ยกเดี๋ยวฝนตกฝนตกยก
เออ
ไว้บนบ้าน
ยกไหวไหม
บ่ไหวหรอกนะ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้แกนะ
โดยโดย
ลูกเขาได้เพิ่นเด้อเดี๋ยว
โอ้
ขวัญเจ้ามา
คือหลายใช่ไหมเฒ่าสิกินเบิดอยู่บ่
ขวัญ
เบิดบ่
ขวัญน้อยอ่อนดำดินมาหอดหลอดผ้ามาถึงแล้วมาถึงผ้าถึงบน
โอ้ พี่น้องเอ้ย
แล้วให้ตลอดปลอดภัยไปทาง
หาผูกแขนให้เพิ่นแหน่
ก็ดีมีความสุขกายสบายใจ
เออ
อืม
โอ้ยไข่ก็บ่ใช่เนาะ
มีชุกผมจะวงมันเยินมันเยิน
โอ้สาธุสาธุเนาะให้แม่เฒ่าผูกแขนให้เพิ่นอีกแน่
ร้อยได้บาท
มันอยู่หน่อยได้เนาะ
โดยโดย
บ่ให้อยู่เพิ่งได้
เออยาม
ให้มาอีกอยู่บ่
ให้มาอีกได้ย่าเอ้ย
โอ้ยว่าสิบ่มาได้
ได้
ว่าสิบ่มาว่ะ
รออยู่ดอก
โอ้
เฮ็ดยังสินั่นรออยู่
โอ้
เมียนแล้วมาเห็นหน้าเห็นตาให้พ่อแม่ลูกหลานนี่ได้เพิ่งพาลายอิงขวัญแข่งมาอยู่แข่งลีลาขวัญขามาอยู่ขาลีลอยขวัญนี่ก้อย
แต่บัดนี้คือคือสิกลับบ่บัดนี้
ครับก็ก็ไปอีก
บ้านเฮาเนาะบ้านบ้านโคกได้เด้บัดนี้
อ่า
โอ้ได้ได้ได้อ่าถั่วแห่เนาะแม่นมักถั่วแห่บ้านเฮามักกะเต็บเด้
แม่แม่ขยับออก
โอ้โดยโดยกินได้เด้อกินเมียงกินเมียงว่ะโดยโดย ເອົາຂອງແມ່ນບໍ່? ເອົາໄວ້ ອຶບ ໜັກເນາະຕອນນັ້ນເນາະ. ໂອ້ ມີເຂົ້າສານ ມີນ້ຳມັນພືດ ແນວຢູ່ແນວກິນແດ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວເດີເນາະ. ໂອ້ ຂອບໃຈເດີນາຍເດີເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່າທາງ
ขอบขอบคุณคณะที่ร่วมบริจาคมา
อ๋อ คณะแบບວ່າ ບໍ່ ໄມ່ຮູ້ ແບບຄະນະ
คณะทั้งหมดนะนะ โอ้ ที่ร่วมบริจาคมา ก็ในนามผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ โอ้ ที่ร่วมบริจาคเล็กๆ น้อยๆ มานะครับ ก็อายุมั่นขวัญยืนนะครับ โอ้ ขอบคุณครับ
ໂດຍ ສາທຸ ສາທຸເນາະ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ
กลับก่อนนะคุณ
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາແມ່ ສະບາຍດີ ມື້ໜ້າມາໃໝ່ເດີເນາະ.
ມື້ໜ້າຊິມາ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເດີເນາະ ອ່າ ຜິດພາດປະການໃດ ທາງບ່າວຈິດເອງກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ. ໄປໄວມາໄວແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນແບບວ່າ ອ່າ ອັນນັ້ນປານໃດເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະ ແມ່ນ ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ໄປພົບໄປພໍ້ກັນກັບຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງບ່າວຈິດ ອ່າ ພຸ້ນແຫຼະ ແລະກະຢູ່ທີ່ໂຮງແຮມເພິ່ນເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວຈິດເອງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.